กลับเข้ามาสู่รายการมหัศจรรย์แห่งรักกันอยู่นะครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญคู่ต่อไปของเราเนี่ยนะฮะอยากจะถามน้องพิมพ์น้องกันก่อนว่าในชีวิตที่ผ่านมามีความฝันอะไรที่ไม่ได้สานต่อบ้างไหม
ค่ะ เลยเนาะ
อย่างพี่อะพี่อยากเป็นผู้กำกับหนังเนี่ยพี่ไม่ไม่มีโอกาสได้ทำเลย
จริงป่ะ
จริงเหรอครับ
จริงเอออยากทำมากอยากทำหนัง
เราต้องลองเสี่ยงดูครับ
อ่า
ได้ครับ
ว่ามันจะเจ๊งหรือมันจะได้
ผมจะรอให้คุณมาเป็นนายทุนฮะ
กันล่ะครับ
ผมเคยอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
โอ
ครับคือเป็นความฝั
อืม
้
นตั้งแต่สมัยที่ประถมเลย
พิมพ์มา
พิมพ์นี่แบบ
ฝันอยากแต่งงาน
เออ ครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเขาอยากทำให้ฝันของภรรยาเขาเป็นจริง
ค่ะ โอ้
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นผู้ช่วยให้ฝันของภรรยาเขาเป็นจริงด้วยวันนี้เราจะเชิญพวกเขามาพูดคุยกันก่อนนะครับคุณหลุยณรงค์วิทย์สินเดชาและคุณฐานิตาสินประสิทธิ์และก็น้องไลอันด้วยนะครับขอเชิญครับ
เย้ เย้
ว้าวมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
โชคดีมาก
ก่อนอื่นเลยนะฮะทราบมาว่ากว่าที่จะมามีชีวิตคู่ด้วยกันนี่ก็โอ้โหใช้ชีวิตแบบ เรียกว่าสู้ชีวิตมาพอสมควรเลยทีเดียวอย่างคุณหลุยนี่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็เริ่มจากเด็กๆเลยเรียนจบใหม่ๆก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ก็ไปเป็นยามบ้าง
อืม
<laughs> แล้วก็ไปเป็นหนุ่มโรงงานทอผ้าบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็พลิกผันตัวเองขึ้นมา เป็นตัวแทนประกันชีวิต
โอ
อ่าตัวแทนประกันชีวิต
อ๋อ
้
บ้างแล้วก็เป็นโบรกเกอร์ขายคอนโดขายบ้านเงี้ยครับ
โอ้หลากหลายหลากหลาย
ทำทุกอย่าง
แล้วมาพบรักกันได้ยังไงคะ
ใช่เลย มีช่วงที่ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ครับ
แล้วไปเข้าค่ายสัมมนาของบริษัท
อืม อ่
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาเจอกัน
า
นั่นไง
ที่นั่นพอดี
ก็เลยจีบมาเลย
ใช่
ปัจจุบันนี้แต่งงานเรียบร้อยแล้วมีพยานรัก
อ่า ใช่ครับ
กี่ปีแล้วคะ
ห้าปีครับที่อยู่ด้วย
ห้าปีแล้ว
ปีแล้ว
กันมา
อืม
ตลอดห้าปีนี้ก็มีเรื่องให้ตกระกำลำบากกันมากมายก่ายกองเลยบางช่วง
เป็น
เห็นว่าคุณอนาถึงกับต้องนำทรัพย์สินส่วนตัวมาขายเลยนะฮะเพื่อที่จะประทังชีวิตกันต่อไปได้เราเนี่ยไปเอาเขามาลำบากหรือเปล่าเคยเคยคิดอย่างนี้ไหม
คิดบ่อยด้วย
อืม
แต่ผมคิดเสมอว่าชีวิตเรา มันมีความหวังอยู่ทุกวันอะถ้ามันมีจุดที่ตกต่ำที่สุดได้มันก็ต้องมีจุดที่สูงที่สุดของชีวิตได้
โอ้กำลัง
อืม
ชอบมากพี่
ใจดี ทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกคุณหลุยล่ะ
ใช่อ่ะก็ใช่อ่ะเออ
เขาไม่ค่อยเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
คุณหลุยก็เลยแสดงให้เห็นถึงความรักต่อครอบครัวด้วยการที่ไปไหนตัวติดกันตลอดเวลา
ใช่ไป
ไปบอกว่า
เลยใช่ไหมฮะ
ด้วยกัน
พากันไปทำงานกันทั้งครอบครัวตลอดเลย
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่าเมื่ออ่าปีที่แล้วคุณแอนนาเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปด้วยอุบัติเหตุ
ครับ
อ่าอุบัติเหตุทางรถยนต์
อื
แล้วคราวเนี้ย
ม
เราก็เลยรู้สึกว่าอืมไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามคือเรารู้สึกว่าทุกวันมันไม่มีความแน่นอน
ครับ
วันนี้เราอาจจะเป็นวันสุดท้ายของใครก็ได้
อืม
เรากลัวว่าใครคนนึงเดินออกจากบ้านไปแล้วจะไม่ได้กลับเข้ามา
คือ ใช่
อ๋อก็เลยยกขยงกันไป
ใช่ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
อย่างนี้กันเลย
ไปด้วยกันหมด
หมดเลย
ครับ
เลย
มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้างไหมเพราะว่าดูเหมือนกับต้องทำงานกันค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ย
เที่ยวกันแบบครอบครัว จะเป็นในเรื่องของงานคือเราไปงานนี้เราไป
ไม่ ใช่
ก็ไปด้วยกัน
จังหวัดนี้ไปด้วยกันแล้วก็
อืม
ใช่
แวะเที่ยวแต่ถ้าเกิดรีแลกซ์จริงๆนี่คือ
อ๋อ
คือถ้าเป็นวันที่
ไม่ ไม่ค่อยด้วยกันเลย
ถ้าเป็นวันที่ออกทริปเที่ยว
ไม่
holiday จริงๆเลย
ครับ
ด้วยกันจะไม่มี
อื
อื
<laughs>
ม
ม
มีหน้าคุณหลุยก็เลยมาติดต่อรายการเราครับบอกว่าอยากจะไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัวและที่สำคัญมีเรื่องอยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย เราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเราได้พาทั้งครอบครัวนี้ไปเที่ยวกันมาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
คุณแอนนา รู้มาก่อนไหมฮะเนี่ยคุณหลุยเขาบอกว่าจะพามาที่ไหนครับ
ไม่ค่ะ Underwater World ค่ะแต่ว่าอยากพาน้องไลอ้อนมาดูปลา
เออ งั้นเดี๋ยวต้องถามคุณหลุยนิดนึงดีกว่าครับว่าทำไมวันนี้ถึงเจาะจงมา Underwater World ด้วยครับ
คือก่อนจะใช้ชีวิตคู่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตในการดำน้ำเป็นเป็นส่วนใหญ่เลย
อืม
แล้วหลังจากที่เขามาอยู่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ เขาก็ไม่เคยจะไปดำน้ำอีกเลยพาเขามารำลึกความหลัง <laughs> พาเขามาดูดู
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับเชิญเลยครับ ถามคุณแอนนาดีกว่ารู้สึกไงบ้างตอนนี้
อันนี้เพิ่งมาด้วยกันเป็นครั้งแรกอะค่ะ
ครับ
ก็สนุกไปอีกอย่างนึงคือคือมีน้องมาด้วย มีลูกมาด้วย
อ๋อใช่
ก็ได้เล่นได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานขึ้น ได้คุยได้เล่นกัน
เป็นครอบครัวเนาะแบบ Family Time
ค่ะ ใช่
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่หมดเท่านี้ใช่ไหมคุณหลุย
ใช่ครับยังมีอย่างหนึ่งที่อยากจะเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่
ไข่มุกทะเลเหรอ
<laughs>
<laughs>
มันมีอย่างหนึ่งที่อยากจะเซอร์ไพรส์สิ่งหนึ่งที่แบบ เขาอยากทำอ่ะคือมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากนักแต่มันก็เป็นครั้งแรกที่ป๊าป๊าพามา ที่ป๊าป๊าอยากจะทำให้มามีฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เบสปิดตาแล้วกันแล้วเดี๋ยว
อะไร
ต้องปิดตาด้วย
ตาด้วย <laughs> แล้วเดี๋ยว เลี้ยวซ้าย โอเคขึ้นมา เทิบตรงไปเลย อ่าตรงมาเลย มาเลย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  โอเค ถึงแล้วอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งเปิดนะ มีชอบดำน้ำใช่ปะ <laughs> แต่ตั้งแต่อยู่กันมามีอ่ะ ไม่เคยดำน้ำเลยป้ารู้ ป้าอยากจะ ให้หนูได้ทำตามสิ่งที่หนูฝันบ้างมันอาจจะไม่ใช่ทริปที่ อ่า perfect มากนักแต่วันนี้คือ นี่เป็นครั้งแรกที่ป๊าป๊าอยากให้หนูได้ ทำในสิ่งนี้ที่หนูชอบ อยากรู้ไหมคืออะไร
อยากรู้แล้ว
เปิดตาเลย
ว้าว อะไรนะคะ ใจมาก ขอบคุณนะคะ
คิสมามิคิสมามิ
เอาล่ะ
ครับ
งั้นถึงช่วงเวลาพิเศษเนาะ
นี่ปะ แล้วอันนี้คือชุดหนูใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่คูบาโปร
ใช่แล้ว ป้าเห็นมันอยู่ในบ้านป้าเห็นมันอยู่ในบ้านนานๆมากจนป้าก็มองทุกวันเหมือนกันป้าก็คิดว่า มันจะต้องได้ลงน้ำสักครั้งหนึ่งแหละ ถ้าวันนี้ป้าให้หนูใส่ลงน้ำ
จะใส่ได้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวป้าลงไปรอดูหนูข้างล่างเนาะ
ค่ะ
ตื่นเต้นเดี๋ยวจะรอถ่ายรูปนะฮะ
ทำไมทำไมอ่ะ
น่ารัก
ถามคุณแอนนาเลยดีกว่า แล้วตอนนั้นที่ว่าเกือบจะได้เป็นเทรนเนอร์
ค่ะ
ของการดำน้ำเลยเนี่ยแล้วแล้วเราทิ้งโอกาสนั้นไปเพราะว่าอะไรฮะตอนนั้น
buddy ค่ะดำน้ำต้องมี buddy เนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้อนนาเพื่อนอนนาเขาเป็นต่างชาติ
อืมอืม
อเมริกันแล้วเขากลับไปเรียนต่อ
อืม
พอไม่มี buddy
ก็เลย buddy หายไป
ก็ หายไปเราก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่งหาแล้วก็ไม่ถูกใจอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยกลับมาคิดว่าเที่ยวบนบกกับแฟนเราก็ได้
ผมชอบในในคลิปที่ผมเห็น
ครับ
พี่หลุยนะครับที่เขาแบบว่า ถามว่าร้องไห้ทำไม
อืม
แล้วก็ ไม่ต้องถามพี่แอนนาครับผมก็ร้องครับ ผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าที่ที่พี่แอนนาร้องไห้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่หลุยส์ก็ร้องไห้เหมือนกัน ร้องไห้ข้างในที่เขา ที่เขาสามารถทำให้กับคนที่เขารักได้มีความสุขมากๆในวันนั้น
เรื่องแบบนี้คนไม่มีรักไม่เข้าใจ
จริงๆครับจริงๆ
ไม่เข้าใจอย่าอิจฉาฮะคนไม่มีรักอย่าอิจฉาเป็นอันขาดคุณแอนนาอยากจะบอกอะไรกับคุณหลุยมั่งครับวันนี้
แอนนาอยากบอกว่า รักป๊าป๊ามากนะคะแล้วขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้นะคะ
คุณหลุยล่ะครับคุณหลุยอยากจะบอกอะไร
ก็อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่แหละให้ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตกู้ชีวิตครอบครัวก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ถ้าถึงวันหนึ่งที่ฟ้าพร้อมมากกว่านี้เรามีโอกาสมากกว่านี้ วันหนึ่ง ฟ้าอยากเห็นหนูกลับไป ดำน้ำ กับลูกกับฟ้า มาที่ผ่านมาหนูอาจจะไม่มี buddy แต่ในอนาคตป้าสัญญาว่าป้าจะเป็น buddy ให้ให้หนูได้ดำน้ำต่อ
นอกจากนั้นแล้วดูเหมือนจะมีอะไรพิเศษอย่างอื่น
พี่เป็นไรอ่ะ ซึ้งอะไรโตแล้วไม่เอาดิ
หลายๆครั้งที่เรา ทะเลาะกันเรามีปัญหากัน เราพยายามจะเดินจากกัน แต่ทุกครั้งที่เราจากกัน เราจะต้องกลับมาหากันทุกครั้ง มันคงจะเป็นพรหมลิขิตนะครับที่ขีดให้เราต้องอยู่ด้วยกัน เหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับ
ครับ
เมื่อมองบนฟ้า ไกล จะมองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคนฉันไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนเป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลาดพลาดให้เรารักกัน นานๆถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม
ร้องเพราะด้วย ร้องเพราะด้วย นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นนะฮะว่าความรักเนี่ยถ้ามัน ถ้ามันเป็นรักที่แท้จริงนะฮะมันจะลำบากแค่ไหน
มันก็พร้อมสู้ค่ะป๋า
เหมือนกับที่คุณหลุยกับคุณแอนนาแล้วก็ตอนนี้มีเพื่อนร่วมสู้อีกคนหนึ่งด้วยนะฮะคือน้องไรอันดังนั้นก็ขอบคุณครอบครัวนี้นะครับที่มาเล่าเรื่องราวดีๆอย่างนี้ให้เราได้ฟังขอบคุณ
มาก
มาก
เลยค่ะประทับใจสุดๆไปเลยนะคะวันนี้
ช่วงต่อไปครับ โอ้โห ยังมีความรักที่น่าประทับใจ เป็นเรื่องราวความรักของคู่เก๋าคู่หนึ่งฮะ
เก๋ามากด้วย
เก๋ามากแต่ความรักไม่เก่าเลยครับ ติดตามชมกันอีกสักครู่เดียวครับ
ค่ะ คู่รักคู่นี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าคบกันยาวนานมาถึง สามสิบ ปี ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว และไม่เคยจากกันเลยแม้แต่วันเดียว
ผมคนกล้าผมถือผมมีเงิน
ครับ
ผมหล่อ
โอ้โห
แค่เลยครับแล้วมาด้วยความจริงใจอ่ะ